สนับสนุนโดย บ้านฟ้าเปียรมเนสโต อีกหนึ่งโครงการคุณภาพภายใต้แบรนด์ เอ็น ซี Group เอ็น ซี สร้างบ้านด้วยใจ สู่ชุมชน สังคมเปี่ยมสุข
ที่เราเรียกกันว่าสามก๊ก ความจริงที่เราเรียนกันมาทั้งหมดเป็นเล่มโตหรือว่าอ่านกันมาเนี่ยนะคะ เป็นเพียงเหตุที่มาของคำว่าสามก๊ก แผ่นดินจีนแบ่งออกเป็นสามก๊กจริงๆในปีพศเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ซึ่งในเวลานั้นโจผีได้ขึ้นแทนโจโฉ และก็ปลดพระเจ้าฮั่นเซียนตี้ลงตั้งตนเป็นกษัตริย์ หลังจากนั้นในเวลาต่อมาเล่าปีก็สถาปนาตนเองขึ้นเป็นฮ่องเต้ เกิดสงครามระหว่างกัน อีกเจ็ดปีต่อมาซุนกวนก็ตั้งตนเป็นกษัตริย์เช่นเดียวกัน แผ่นดินจีนจึงแบ่งออกเป็นสามก๊กโดยสมบูรณ์ในปีพศเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง เพราะว่าต่างคนต่างก็ตั้งตนเป็นกษัตริย์นั่นเอง ก็คือเป็นโจผี เล่าปี แล้วก็ซุนกวน เรามาพูดถึงราชวงศ์ของเล่าปี ซึ่งก่อตั้งได้เพียง สี่สิบสาม ปีเท่านั้น ซึ่งสาเหตุพวกเราต่างก็ทราบกันดี เพราะว่าเล่าปีนั้นทำสงครามแก้แค้นให้กับกวนอู จึงเป็นเหตุของการล่มสลายของโจกกในเวลาต่อมา เพราะพระเจ้าเล่าเซียน ซึ่งเป็นบุตรหรืออดีตก็คืออาเตานั่นเอง ไม่มีความสามารถในการปกครอง ไม่ช้าไม่นานโจผีก็กรีธาทัพเข้ามา แล้วก็สามารถปราบปรามโจกกได้เป็นผลสำเร็จ หลังจากนั้นการแข่งแย่งชิงอำนาจในราชวงศ์ของโจผีนั้น ซึ่งสามารถครองอำนาจสืบต่อมาได้เพียงสามรัชกาล เพราะว่าอำนาจนั้นตกอยู่ในตระกูลของแซ่ซือหมาหรือสุมาอี้ ได้แก่สุมาเอียน สุมาเจียว สุมาสู ในที่สุดราชวงศ์จิ้นก็ก่อตั้งโดยสุมาเอียนในปีพศแปดร้อยแปด และก็ทำการปราบปรามง่อก๊กอย่างจริงจัง สำเร็จเสร็จสิ้นในปีพศแปดร้อยหกสิบสาม เป็นอันว่าแผ่นดินจีนได้รวมกันเป็นหนึ่งเดียวอีกครั้งหนึ่งในสมัยราชวงศ์จิ้น โดยสกุลซือมาหรือสุมานี้เอง ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าการแข่งแย่งชิงอำนาจ ถึงแม้จะแบ่งเป็นก๊กเป็นเหล่า แตกแยกความคิดเห็น แตกแยกอะไรก็ตาม ท้ายที่สุดก็ต้องรวมเป็นหนึ่งเดียว ในสมัยสงครามสามก๊กต่อราชวงศ์จิ้น และก็การสิ้นสุดของราชวงศ์จิ้น ต่อด้วยห้าราชวงศ์ ถือเป็นยุคมืดของชาวจีนโดยแท้จริง เพราะมีสงครามติดต่อกันเป็นเวลานานอีกสามร้อยปี ถือว่าเป็นยุคที่ ชาวต่างชาติหรือกลุ่มชนเผ่าของซุงหนูเข้าครอบครองประเทศจีน ผลัดกันแย่งชิงอำนาจ แผ่นดินจีนก็ยังแตกแยกออก เป็นสองเสียง ก็คือมีราชวงศ์เหนือราชวงศ์ใต้ กว่าจะรวมกันติดได้ก็ใช้เวลานานทีเดียวค่ะ ราชวงศ์จิ้นนั้นแม้ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อรวมแผ่นดินจีนเป็นหนึ่งเดียว แต่ก็ไม่สามารถที่กระทำได้ตลอด เพราะการลุกลานของพวกซุงหนูชาวนอกด่าน ซึ่งมีถึงห้าเผ่าด้วยกัน ท้ายที่สุด ราชวงศ์จิ้นก็จะต้องหนีไปตั้งเมืองหลวงอยู่ที่เมืองนานกิง ปล่อยให้ดินแดนแถบภาคเหนือ แถบแม่น้ำฮวงโห เป็นที่ปกครองของชนเผ่าอาณารยชนในที่สุดค่ะ